โอเคนะครับ ตอนนี้คือตัวอย่าง sale page ที่เรากำลังจะทำกันอยู่นะครับ อันนี้คือตัวที่ผมได้ทดสอบทำไป ล่วงหน้าแล้วนะครับ ก็เราจะเห็นหน้าตาหลักๆด้วยกันเนี่ยถ้าบนมือถือก็จะดูลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถ กดโทร ถ้าในกรณีที่เราใส่เบอร์นะครับเนี่ยลูกค้าก็ จะมาที่เมนูโทรแล้วก็พร้อมเบอร์โทรที่เรา set up เอาไว้นะครับ หรือจะกด add ไลน์นะครับ แล้วก็วางลิงก์ ID Line ของเรานะครับ ระบบก็จะเด้งเข้ามา Line นะครับ หรือลูกค้าดูข้อมูลแล้วพอใจแล้วกดลงทะเบียนสั่งซื้อนี่ครับก็จะเด้งมาที่ในส่วนของ การกรอกข้อมูลสั่งซื้อได้เลย เดี๋ยวผมลองทดสอบนะครับ เป็นอนุสรณ์นะครับ เบอร์โทรสักเบอร์หนึ่ง ที่อยู่ก็สักที่หนึ่งผมทดสอบ อันนี้เลือกโปรโมชั่น 990 990 บวกโอนเงินนะครับ พร้อมเลือก สลิปนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกรูปในเครื่องสักรูปหนึ่งที่เป็นรูปสลิปส่งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผม test เป็น อันนี้แล้วกัน ผมสมมติว่านี่คือรูปสลิปแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมจะมีการสรุปยอดด้วยว่า ทั้งหมดเป็น 990 นะครับ กดสั่งซื้อ โอเค ถ้ากดสั่งซื้อเรียบร้อยแบบนี้นะครับ มาดูตรงนี้ในคอมพิวเตอร์ผมจะมีการเด้ง ออเดอร์มาด้วยว่า มีออเดอร์จากคุณอนุสรณ์นะครับ ที่อยู่นี้นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ เลือกโปรโมชั่นนี้นะครับ การชำระเงินเข้าไปที่บัญชีธนาคารนะครับ ยอด 990 แล้วก็แนบสลิป เราสามารถกดดูสลิปได้เลยว่า เอ้ย เนี่ย สมมติว่านี่คือสลิปนะครับ สลิปมีวันเวลายอดเงินถูกต้องไหม นะครับ ถ้าสมมติทุกอย่างถูกต้อง ตามที่เราต้องการแล้วเราก็สามารถเตรียมการจัดส่งหรือโทร confirm order อะไรได้ แล้วแต่ policy ของแต่ละบริษัทเลยนะครับ ในส่วนของบนเว็บไซต์ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกัน ก็คือมีให้กดโทรกดลงทะเบียนสั่งซื้อ add ไลน์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีสามารถแบบฟอร์มสั่งซื้อได้เหมือนกันปกตินะครับ แล้วก็ สมมติลูกค้าสั่งซื้อจากเว็บไซต์นะครับ คราวนี้เลือกเป็นโปรโมชั่น 490 บวกเก็บเงินปลายทางนะครับ เห็นไหมยอดก็จะรวม ให้นะครับ 490 บวก 50 เป็น 540 นะครับ ลูกค้ากดสั่งซื้อ ปุ๊บนะครับ มีแจ้งเตือนเรียบร้อย แล้วก็ เด้งเข้ามาที่ไลน์กลุ่มของเราเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่ทีมแพ็คหรือว่าแอดมินของเราจะได้เก็บออเดอร์และทำการจัดส่ง นะครับ โอเค แล้วนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับ นี่มีการเก็บ Facebook Pixel นะครับ ดูว่าทุกพฤติกรรมที่ผม test เนี่ย มีการเก็บข้อมูลลูกค้า มีการกดสั่งซื้อ ดูข้อมูลลูกค้ากดสั่งซื้อ หยิบใส่ตะกร้า กดปุ่มติดต่อ ก็คือทุกพฤติกรรมที่ผมทำเมื่อกี้ ก็มีการเก็บมาหมดนะครับ นอกจากตัว Facebook Pixel แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะครับ TikTok Pixel นี่ก็เป็น TikTok Pixel ที่ผมสร้างเอาไว้นะครับนะแต่ขั้นตอนการสร้างการปรับแต่งจะเป็นยังไงก็ดูในบทต่อๆไปได้เลยนะครับ